ไม่ชอบแพ้ชอบชนะโจนาธานเข็มดีชี้กองหลังที่ดีที่สุดเบอร์หนึ่งอาเซียนคือเป้าหมายเจ้าตัวประกาศคว้าแชมป์แบบฮึกเหิมกับทีมชาติไทยขณะที่กระแสแรงจริงการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนสนามแตกตั๋วขายดีหมดเกลี้ยงจริงๆสายเวียดนามลงแข่งเต็มทุกนัดส่วนทีมชาติไทยอย่าไปยอมเกมที่ราชมังขอ 80% ขึ้นแล้วกันขณะที่มาซาทดะอิชิอิเน้นเข้าทำจบสกอร์ยิงประตูลูกเซตพีซมาให้ครบทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับวันนี้มาติดตามการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนส่งท้ายปีนะครับอีกไม่กี่วันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกท่านครับนี่คือโปรแกรมนะครับที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะต้องลงสนามนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็เป็นยุคใหม่ที่มีนักเตะใหม่ๆเข้ามาให้ได้สัมผัสกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าสนใจนะขณะที่ว่าสื่ออาเซียนเนี่ยเขายังเน้นเลยนะว่าเฮ้ยทีมชาติไทยถึงแม้ว่าจะไม่มีชนาธิปไม่มีธีรทรไม่มีธีรศิลป์เนี่ยแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามในอาเซียนเขาตื่นตัวกันหมดนะครับก็ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้เช่นเดียวกันถึงว่าจะไม่มีตัวแบบโอ้โห magnet iconic นะครับอย่างที่บอกไปนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นทีมเต็งอยู่ดีนั่นเองนะครับแต่ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับชาติที่ดูจะตื่นตัวมากเป็นพิเศษและสายที่จะตื่นตัวมากเป็นพิเศษเนี่ยก็คือสายของเวียดนามนั่นเองนะครับที่อยู่ร่วมกันกับอินโดเนี่ยเวียดนามนะครับล่าสุดมีการตีข่าวออกมาแล้วว่ากระแสความร้อนแรงโอ้โหเกินร้อยนะสนามเนี่ยต้องบอกว่าแทบแตกแล้วนะครับบอลยังไม่เตะเลยเพราะตั๋วขายหมดแทบจะเกลี้ยงเลยนะครับโอ้โหคนเวียดนามนี่คลั่งไคล้ในการชมฟุตบอลจริงๆนะครับเขาบอกว่าตั๋วใบหนึ่งเนี่ยดีที่สุด 300,000 นะแต่เป็น 300,000 ดองนะก็ไปตีมูลค่าเอานะครับขณะที่เหลือเนี่ยก็ลดหลั่นลงมา 200,000 บ้าง 100,000 บ้างแต่ว่าคนดูเนี่ยโอ้โหจองกันเต็มนะฮะแล้วก็ต้องไปขาย resale กันตั๋วสำหรับการแข่งขันในเกมแรกเนี่ยก็จะมีเจออินโดเจอเมียนมานะครับที่เล่นในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าใครที่ได้ตั๋วไปถือว่าโชคดีก็จะได้ดูฟุตบอลอากาศดีๆนะครับเพราะที่เวียดนามตอนนี้เนี่ยอากาศประมาณสัก 20-21 องศาแล้วยิ่งตกตอนกลางคืนด้วยมันก็จะลดลงไปอีกนะครับถือว่าโอ้โหไปดูบอลแล้วอากาศดีและได้เชียร์ทีมที่ตัวเองรักด้วยนั่นเองนะครับทีมชาติเวียดนามเนี่ยในครั้งนี้ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญนะครับเพราะว่านี่คือการกู้ศรัทธาเหมือนกันแหละครับโอ้ผลงานพวกเขาไม่ดีนะครับแต่ทำยังไงได้ล่ะครับแฟนบอลก็เข้ามาช่วยกันเฮที่สำคัญต้องชนะนะครับเขาตั้งเป้าเขาจะคว้าแชมป์เหมือนกันกู้ศรัทธานะเหงียนกู้ศรัทธาเพราะเขาไปดึงเหงียนซวนเซินเนี่ยตอนนี้มาแล้วนะครับแล้วก็ปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีตามข่าวก็บอกว่าเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามเขาอยู่เวียดนามมานานแล้วเขาเปิดเผยว่าวัฒนธรรมเนี่ยเขารู้หมดแล้วนะครับเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีนะครับมันไม่มีอะไรยากนี่ไงฮะก็เข้าไปเฮกับเพื่อน ซึ่งถ้าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวทำประตูได้คาดกันเลยนะครับว่าคงจะเป็นฮีโร่ของทีมชาติเวียดนามแน่นอนแต่ถ้าทำประตูไม่ได้แล้วเล่นไม่ดีเนี่ยมันก็จะตรงกันข้ามนะครับอย่างชนิดที่ว่าเหงียนซวนซนอาจจะไม่เคยเจอก็เป็นได้นั่นเองนะครับอันนี้ทีมชาติเวียดนามนะแต่ว่าพอมาดูทีมชาติไทยอย่างที่บอกไปอยากจะให้คนดูเนี่ยเข้ามาดูกันเยอะๆนะทีมชาติเวียดนามนี่คนเต็มนะครับตั๋วหาไม่ได้แล้วแต่ทีมชาติไทยเนี่ยจะแข่ง2แมตช์ในบ้านนะครับในการเจอกับทีมชาติมาเลเซียและก็กัมพูชาก็อยากจะให้ไปดูกันเยอะๆนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้เนี่ยไทยเราก็ซ้อมอยู่ที่เวียดนามนะครับในเกมแรกที่จะเจอกับติมอร์เพราะว่าเขาใช้สนามเวียดนามเป็นเกมเหย้านั่นเองนะฮะมาซาทาดะอิชิอิครับลงสนามฝึกซ้อมชั่วโมงครึ่งนะฮะ6โมงเย็นช่วง6โมงเย็นอุณหภูมิ 20-21 องศานะครับคือถ้าดึกๆหน่อยสัก 2-3 ทุ่มเวลาเราแข่ง2ทุ่มไงคือถ้ามันเตะไปถึง4ทุ่มมันก็คงจะลงไป18องศาได้อยู่นะซึ่งการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยเนี่ยครับก็นำโดยสุพนัทเหมือนตานะฮะดูสิครับหนาวไม่หนาวครับ ลมโอ้โหลมโกกเชียแต่ละคนนี่ก็ ดูแล้วแหมอาจจะชิลๆได้นะแต่เจมส์เบเรตฟอร์ดนี่เฉยๆครับ อิชิอิครับโอ้โห นี่โค้ชก็ซ้อมเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมในครั้งนี้เนี่ย พอเดินทางไปถึงเนี่ยตามรายงานบอกว่าซ้อมในเรื่องของการเข้าทำจบสกอร์ยิงประตูนะครับเจอกับติมอร์เนี่ยต้องยิงให้ได้เยอะๆนะครับก็ซ้อมการเข้าทำรูปแบบ set piece ลูกเตะมุมต่างๆนะครับเนี่ยครับอิชิอิเขาก็ประชุมทีมก่อนซ้อมทุกครั้งซึ่งในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นวันเกิดพี่จ่ายด้วยนะฮะก็ happy birthday ล่ามของอิชิอิไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับแต่นี่ฮะนิโคลัสมิเคลสันทิตาธรวิลเลียมไวเดอร์เชอร์คาดว่าน่าจะเป็นตัวจริงทั้งหมดแหละครับสุพนัทเหมือนตาครับนี่ฮะบรรยากาศดีนะครับเวลาซ้อมหนาวๆเนี่ยถ้าเตะบอลอากาศเย็นๆเนี่ยมันน่าเล่นนะคือถ้าเตะบ้านเรา40องศาก็พักก่อนนะครับมันหนาวจัดนะครับและเดี๋ยวดูครับกรกฎก็เป็นผู้รักษาประตูครับที่คาดการณ์กันว่านัดแรกคงจะได้ลงแต่อาจจะไม่ได้มีอะไรจังหวะใดๆให้ต้องทำการบ้านเยอะขนาดนั้นแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับแต่ว่าทางสื่อของอาเซียนเนี่ยมีการตีข่าวนะครับของทีมชาติไทยเนี่ยว่านักเตะที่โดดเด่นเนี่ยมีใครบ้างหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นทางด้านของโจนาธานเข็มดีครับล่าสุดเลยเขาบอกว่าโจนาธานเข็มดีนี่คือกองหลังที่ทีมชาติไทยเนี่ยเรียกเข้ามาเสริมทัพในช่วงฟีฟ่าเดย์และทำผลงานได้ดีและคราวนี้ก็จะต่อยอดในการแข่งขันช่วงปลายปีชิงแชมป์อาเซียนนั่นเองนะครับจากบทสัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าโจนาธานทัศนคติดีมากๆนะครับ passion เต็มร้อยเลยบอกว่าไม่ชอบแพ้ชอบชนะเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นทุกครั้งที่มีโอกาสได้เล่นให้กับทีมชาติไทยการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เก่าแก่พอสมควรคนในประเทศไทยคาดหวังนะฮะเขารู้นะโจนาธานรู้บอกว่าคาดหวังว่าต้องแชมป์คือถ้าไม่แชมป์ไม่ได้นะครับและตอนนี้โจนาธานบอกว่าก็พร้อมที่จะรับใช้แฟนบอลทำให้ประสบความสำเร็จดั่งที่ใจหวังนั่นเองนะครับ โจนาธานนี่เกิดสุรินทร์นะในไทยครับโดยเติบโตที่เดนมาร์กแล้วก็เป็นผลงานผลผลิตของโอบีโอเดนเซ่นะครับไปชุบตัวที่นู่นนะครับล่าสุดเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์จริงๆโดยในการแข่งขันซีเกมคราวที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ในระดับเยาวชนนานาชาติครั้งแรกของโจนาธานแต่คราวนี้มาชุดใหญ่ในระดับอาเซียนมันคงจะไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับแต่โจนาธานก็ยังพูดอีกนะครับว่าเขาสนุกกับการเล่นภายใต้ความกดดันถ้าหากคุณอยากจะเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ได้คุณก็จะต้องเล่นภายใต้ความกดดันให้ได้นั่นเองนะครับโอ้ผมชอบคำนี้มากเลยนะอยากยิ่งใหญ่ให้ได้ก็ต้องผ่านไปให้ได้นะครับเพราะว่าความกดดันมันก็จะมาพร้อมกันนั่นเองนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเรามีนักเตะเยาวชนในชุดใหญ่เนี่ยค่อนข้างเยอะที่เติบโตมาด้วยกันในชุด U23 เพราะฉะนั้นเขารู้จักทุกคนดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรซึ่งถ้าถามว่าเป้าหมายของโจนาธานเข็มดีเนี่ยสุดท้ายแล้วคืออะไรนอกเหนือจากการชูถ้วยรางวัลคว้าแชมป์ในอาชีพของเขานะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คว้าแชมป์คิงส์คัพมาแล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในเบื้องต้นนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เขาบอกว่าความสำเร็จคือเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์อาเซียนนะครับครั้งนี้ฉันต้องการที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดเสมอและฉันไม่ชอบที่จะแพ้ทุ่มเท 100% เสมอทุกครั้งไม่ว่าจะเจอใครเจอตีมอร์ก็ทุ่มเทเจอกัมพูชาก็ทุ่มเทเจอมาเลก็ทุ่มเทไม่สนว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของโจนาธานถือว่า mindset เขาดีนะเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้มานะนัดแรกอ่ะ เขาจะอยู่กับราชบุรีก่อนติดภารกิจนะครับเช่นเดียวกับกำพลแล้วก็อภิสิทธิ์นะครับรวมไปถึงเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์แล้วก็สุภโชคยังไม่มานะมาหลังจากจบเกมแรกไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาทีมชาติไทยมาฝากกันด้วย2คนนั่นเองครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับโอกาสจากโค้ชให้เข้าแคมป์นี้มาแข่งรายการชิงแชมป์อาเซียน ก็อยากจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
หลังจากการฝึกซ้อมมาแล้วหนึ่งครั้งมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมไงบ้างครับ
ก็ความสัมพันธ์ก็ได้มีนิดหน่อยครับ ก็เพิ่งเข้ามาวันแรกเมื่อวาน ก็จะสร้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับ กว่าจะจบทัวร์นาเมนต์ครับ ก็จะเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับ
โค้ชได้มีการพูดคุยกับเราเป็นพิเศษหรือว่าได้มาคุยกับมาร์คบ้างไหมครับ
ก็บอกว่า โค้ชก็แบบอยาก รายการนี้อยากให้ผมแบบเล่นเซนเตอร์ครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวชอบตำแหน่งไหนมากกว่า
ก็แต่งตำแหน่งถนัดผมก็เซนเตอร์ครับ
แต่ถ้าเล่นแบ็คขวาก็พร้อม
ได้ พอได้ครับได้
ตั้งเป้ากับรายการนี้ยังไงบ้าง
ตั้งเป้าก็ อยากเป็นแชมป์ครับ ก็ถ้าผมมีโอกาสก็อยากจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ก็อยากให้เป็นแชมป์ครับ
ส่วนตัวมาร์คมีความกดดันมากน้อยขนาดไหนครับในการเล่นเซนเตอร์ให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่
ไม่ผมก็ไม่ได้กดดันอะไรมากครับเพราะว่าผมก็เป็นตำแหน่งถนัดผมอยู่แล้วครับผมก็อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ครับผมการเข้ามาแคมป์ทีมชาติครั้งนี้ของโจแปนเป็นครั้งที่สองแล้วมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ถ้าจากครั้งแรกก็ ความตื่นเต้นอาจจะน้อยลงแล้ว แล้วก็แบบ เริ่มปรับตัวกับเพื่อนๆพี่ๆในทีมได้มากขึ้นครับ
ผมแล้วก็ในตำแหน่งแบ็คซ้ายครับที่เราเข้ามากดดันหรือเปล่าครับที่ต้องมาเล่นตำแหน่งนี้
ก็ไม่ได้กดดันนะครับผมก็แค่เข้ามาทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ support ทีม support เพื่อนร่วมทีมทุกคนให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ เป้าหมายในรายการนี้ตั้งเป้าไว้ไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นผลงานส่วนตัวก็ถ้ามีโอกาสได้ลงเล่นไม่ว่าจะกี่นาทีหรือว่าแมตช์ไหนก็ตามก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับถ้าเป้าหมายของทีมหรือว่าของทุกคนก็คือจะพยายามคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้
ครับ มองทีมตีมอร์ชุดนี้เป็นไงบ้าง
ก็จากที่ได้ศึกษาตามที่แท็กติกโค้ชที่ดูมาก็แบบ เขาก็มีความ น่ากลัวในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็จะเตรียมทีมให้ดีที่สุดไปรับมือกับเขาครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ